กดวิดีโอไหมอ่ะลืมกดตอนถ่ายวิดีโอนะไหม
ใส่ประมาณครึ่งโลครับ
โอ้ครึ่งโลอยู่บ่
แม่นประมาณนั้น
ตอนนี้หน่อย
หายถึงปลาจะกิน
เอา
เบ็ดมันเบอร์ใหญ่
ใช่เหรอ นั่นหายแล้วไงหาย
นั่น
นั่นปลาก็หายเหมือนกัน
มันยังไม่เข้าปากปลา
โอ้ย
มาดูตรงนี้
เบ็ดมันเบอร์ 10เนาะแล้วก็เบอร์ใหญ่เกิน
ปลาก็หาย ประเดี๋ยวยังเลยข่อย
นั่นเห็นบ่อ๋อเป็นหยัง
เอ้าคือป่ะนั่น
อืม
โอ้ยบ่คือจะเถื่อ
เนี่ยหลอนแล้วปันตอดดูปัน
ได้เลยพ่อไม่เซียนเลยพ่อ
โอ้ยหลอนทุกหลังครับ มา
มา
ได้ไหม
มา ได้อีหลีพี่น้องเย้
อ๋อ สงสัยเป็นคำพูดของพี่นึ่ง
ได้แล้วอู้ปลานิลเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เออไซส์นี้นะลูกสวย
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้เรานะ
เดี๋ยวให้พ่อมาลงเองลูกให้พ่อมา
เยอะเลยบอกเรา
บอแล้ว
โอ้ได้แล้วพี่น้อง พี่น้องว้าย
หลุดพอดี
โอ้ยโอ้ย
ยังวะ
ดีม
ดีไม่หลุดลงน้ำถ้าหลุดลงน้ำมันคือไม่ได้อีกเลยนะ
เฮ้ยตัวนั้นมันเก่ง
หลุดปากปลาพอดี
ตอนตัวนั้นมันโคตรเก่งเลย
หลุดดีมันหลุดลงน้ำโอ้
มาหอดกล้อง
ห้าบอดกล้อง
เสียวสันหลังวับวับ
มาหอดกล้องเลยลูกไส้ก็ได้
ว้ายตายแล้ว
เอาสอง
หลุดสามตัวเหรอเรื่องของข่อยนี่
คิดว่าหลุด
นี่ไงอันนี้เราก็
อุ้ยพาคิน
อันนี้เรา
มันจะหลุดอีกเหรอ
อันนี้เราแก้หมาย
แก้หมายแล้วเหรอ
ใช่ หมายก็คือแบบ
ได้
โอ้นี่ลากแรงเลย
หมาย
ได้บ่ล่ะพี่น้อง มันหลุดน้ำกันเด้อบานนี่ได้บ่เอาโอ้ได้อยู่
อะไรอะ
อย่าหลุดกลางน้ำอีกคือเก่าเด้อ
แม่รู้ไหมหมายแปลว่าอะไร หมายแปลว่า เราตกได้ปลา
ปลานิลเหมือนเดิมเหรอ
มานี่
พญานาคสองตัวต่อสู้กัน
อู้หลุดหน้ารอบ
ไหนเนาะ
โอ้นี่ไซส์ใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าทุกตัวไหมหรือว่าเท่ากัน
น่าจะใหญ่กว่าทุกตัว
โอ้
ใช่เหรอ ใช่
โอ้ใหญ่กว่าทุกตัว อันนี้ใหญ่กว่าทุกตัวจริง
ใช่เหรอ
ข้างเดียว
ปลาหมอ
ๆ โอ้ สวัสดีพี่ๆทั้ง 5,400 ท่านนะคะ
กี่คนแม่
5,000
ห้า
โอ้ ได้อีกแล้วพี่น้อง
เกือบหลุดครับ เกือบหลุดนิดเดียว
ปลา เดี๋ยวได้คอย
ปลาหมอแดง
โอ้
อะไรอะมันภาษาอังกฤษอีกแล้ว
As they are some in Thailand.
ก่อนเลย
วัดคืออะไรอ่ะ
วัดก็คือวัดเบ็ดไงกินสิ กินหอดเที่ยน่าจังคอยปิดไหล
ไม่ได้มันเป็นเสียงลม
ได้ไม่ได้มันดู
ใครจะอยู่ไม่ฟัง
ไปดูทางรถไฟนะ โอ้ย
ถ้าสิลงเอาไหนนี่
โอ้โห
เบิ่งเอา
น้ำไม่หลับอะไร
ให้หนูถ่ายลงไปไหมนี่
ถ่ายลงตรงนั้นน่ะลูก
โอ้หนูไม่เห็นหรอก
เอามาเอามาพี่พีทเอามา
ตรงนี้เห็นเยอะตรงนี้เห็นเยอะ
พี่พีทเอามา
ไม่หายมีวะ
เอาไหม
ไม่รู้ในไหไม่รู้ว่ามีไม่มีไม่กล้าจกลงไป
แม่ แม่ ตัวอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อน เอาไปย่าง
หมกหม้อ หายแล้ว
พี่พีทจับโอ๊ยจับไม่ได้เลย
เอามาช่วย
กล้องอันนี้ก็ถ่ายไม่ได้เลยเอ้า ปวดแขนเลยแม่
มีแต่ปลาช่อน
ปลาช่อนตัวเล็กตัวใหญ่อะ
ใช่ เอาไปให้ปู่ทวด เสียงอะไรวะ ในหายมีอะไร
โอ้ยอย่าเหยียบเด้อแตกเลย นี่บอลนี่หาย
มีอยู่
ถ้ากาจกเอาอยู่บ่ ไม่มี
ขโมยปลาเหรอ ขโมย โอ้เวียน ขโมยปลาเหรอ ขโมยปลาเหรอ
อ้าว มีไหมมีไหม
มีปลาอะไรด้วย
โอ้ปลาคอหน่อยบ่ ไหนเอามาลงตีถุงดู
ปลาช่อน มีแต่ปลาช่อน
ปลาข้อใหญ่ไหม
หมกหม้อ อร่อยเลย
ปลาช่อนหมกหม้อโอ้สวัสดีพี่ๆทั้ง 4,000 คนนะคะ
คนเยอะ
ของใคร
โอ้นี่ครับ
ของใครอ่ะ
เบิ่งทงหน้าเขาพี่น้อง
เดิน ไปเดินดูนาก่อนปะ